ยุพาศรี
ชื่อเลยค่ะชื่อ
ยุพาศรีสิริโพสกุลค่ะ
จ้า
ตอบปัญหาเลยค่ะ
ปัญหาชีวิตคือ
คือลูกป่วยเป็นซึมเศร้าอ่ะ แล้วก็
ตอนนี้เป็นโรคป่วยซึมเศร้า
ลูกสาวค่ะ
ลูกสาวเธอเหรอ
ค่ะ
อันนี้เป็นผลไปส่งถึงลูกสาวเหรอ อ่าอ่าคือทายาทมีปัญหาใช่ไหม
ไม่ ค่ะ แล้วก็ตัวเองก็จะมีต้นคอเนี่ยค่ะ
อ่า
มีปัญหาแล้วก็หัวไหล่เจ็บมา
ส่วนตัวก็คือปวดปวดคอปวดแขนปวดไหล่
ค่ะ
อ่าส่วนของลูกสาวก็ซึมเศร้า
ค่ะ
สันนิษฐานว่าเกิดจากเหตุการณ์อะไรมาก่อน
ไม่น่าจะมาจากกรรมมั้งคะ
มีส่วนร่วมใช่ไหม
ค่ะ มีส่วนร่วมค่ะ
มีส่วนร่วม ใน ในการแนะนำเขาหรือยังไง หรือไปทำเอง
ไม่ไม่ทำเองค่ะคือ
เป็นเรื่องของลูกใช่ไหม
สามีเออน้าสมัยก่อนน้ามาไงคะคือขนขนลูกมาหนี ย้ายมาจากต่างจังหวัด ซึ่งมีลูกสี่คน แล้วมาท้องไม่พร้อม
ลูกของสามีไอ้เรื่องของสามีใช่ไหมตอนนี้
คุณน้าค่ะ คุณน้า
น้าเรา
น้าสาวค่ะค่ะ แล้วสามีแนะนำหมอให้
แฟนเธอแนะนำ
ใช่ค่ะ
แล้วเธอไปเสริมทรัพย์
ไม่ไม่ได้เสริมเลยค่ะ แล้วแค่แค่ได้ยินได้ฟังแต่ไม่ได้ไปไม่ได้ทำอะไรด้วยค่ะ
อ๋ออ๋อเหรอมันน่าจะเป็นความผิดสามีเธอใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมมาตกอยู่กับเธอกับลูกใช่ไหม
ก็ไม่ทราบค่ะสันนิษฐาน
แต่ที่รู้ๆคือมีสองเคสเลยใช่ไหมสองคนเลยใช่ไหมเด็กอ่ะ
สองคนค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านเทวดา สามีเป็นผู้บงการไปชี้นำ ไปทำให้คนอื่นจะต้อง ไปทำเรื่องที่ เด็กจะต้องตาย กรรมของสามีส่งมาถึงภรรยาหรือเปล่า
ก็รับรู้ด้วยนี่ท่านเอ๋ย ก็รู้เลยเหตุการณ์นั่นแหละนะ ปฏิเสธไม่ได้หรอกค่ะ เพราะรับรู้เห็นหนาด้วยกันแล
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยใช่ไหมตอนนั้น
คือแค่ได้ยินได้ฟังค่ะ แล้วไปทำ
อายก็อยู่ในเหตุการณ์น่ะสมมติเขาคุยกันแถวเนี้ย
ค่ะค่ะได้ยินค่ะ
ได้ยินแต่ไม่ห้ามแบบว่าเฮ้ยมึงพูดอย่างนี้ได้ไง
ไม่ไม่ได้ห้ามค่ะ
เออไม่ห้ามก็ถือว่าส่งเสริม เพราะว่า แฟนเขากว่าจะทำอะไรได้เขาก็ต้องถามเราก่อน ถึงเรา ถึงเขาไม่ถามเขาเสนออะไรมาผิดหูเราก็บอกไม่เอา คือไม่ร่วมรับ อย่าไปทำเลยไม่ห้ามใช่ไหม
ไม่ได้ห้ามเลยค่ะ
ก็ถือว่าสมรู้ร่วมคิดแบบ แบบกึ่งกึ่งกลางๆใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย รู้เห็นใจเลยนั่นแหละนะ ถ้าจะห้ามก็ห้ามได้นั่นแหละค่ะ ไม่ห้ามหนาก็รู้เห็นเป็นใจใช่ไหมแล
อ๋อใช่มันห้ามได้บอกว่าไม่ถ้าไม่งั้นก็ตะโกนไปถ้าไปทำฉันไม่เกี่ยวนะฉันไปดีกว่า อันนี้มันก็ยังไม่ยืนฟังเขาลุ้นเขาอีกอ่า แล้วทำไมต้องส่งไปถึงลูกด้วยหรือเปล่า
ความแค้นแหละท่านเอ๋ย ถ้าพวกมึงเลยนั่นแหละนะ ไม่ทำขึ้นมาครา กูหนาก็คงไม่ตายแล
อ่าลูกเธอลูกเธอเกิดทีหลังหรือว่าทุกเธอเกิดช่วงนั้นหรือเกิดก่อน
เกิดก่อนค่ะ
ลูกเธอเกิดแล้วด้วย
ค่ะเกิดแล้วค่ะ
อ๋อแล้วก็เลยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นอีกกี่ปีลูกเธอถึงซึมเศร้า
ไม่ไม่ ไม่ทราบค่ะ เพราะว่าเป็นตอนมมสอง
มสองเหรอ
มสองค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็สี่สิบสี่สิบกว่าแล้วค่ะ
ถ้ามสองก็แสดงว่าเพิ่งมาเป็นตอนหลังนี่วิญญาณส่งผลแน่นอนแล้วตามนี้ตามที่ท่านเทวดาบอกใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ถึงไม่นานเลยนั่นแหละนะ จะร่มจมกันนั่นแหละครับ
เออเด็กต้องสองคนเนี่ยเขาก็ต้องแค้น อ้าว เคยขายหอยแครงลวกด้วย เอาปูเป็นๆมาเข้าช่องฟิต ปวดตามตัวใช่ไหมตอนนี้
ก็มีค่ะ
อาชีพขายอาหาร ขายของสด
แรกๆขาย แรกๆขายส้มตำค่ะ ก็มีปูค่ะ
ตอนแรกขายส้มตำ
มีปูแล้วตอนหลังก็เป็นขายข้าวแกง
ขายส้มตำรู้สึกมันมันลูกค้าน้อยก็เลยหอยแครงลวกปูเป็นเลยใช่ไหม
หอยหอยหอยแครงค่ะ ส่วนมากเป็นหอยแครงปูนี่น้อยมาก
หอยแครงแล้วก็มีปูเป็นไม่ใช่เหรอ
ปูก็มีบ้างค่ะ
มีบ้าง
มีบ้าง
อันนี้ก็ ยังตามกันอยู่หรือเปล่าท่านเทวดา
ตามแหละท่านเอ๋ย กรรมเลยนั่นแหละนะ ส่งผลนั่นแหละครับนั่นแหละนะร่วมกันนั่นแหละเอ๋ย
เอาเอาพร้อมจะชดใช้เลยหรือเปล่าล่ะ
ต้องไปทำธุระวัน เออไม่กำหนดเวลาไม่ได้ค่ะหลวงพ่อ เพราะว่า เออทำเรื่องแรงงานอยู่ หมายถึงว่า เอา รอเอกสารของกรมกรมแรงงานนะคะ
เอางี้
ถ้าเสร็จจากธุระก็สามารถทำได้เลย
ณเวลาเนี่ยเธออยากจะชดใช้เรื่องเด็กสองคนก่อนใช่ไหมหรือไงหรือจะใช้หมดเลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ คือ
ท่านเทวดา เรื่องเด็กสองคนเนี่ยเขาจะเขาจะส่งให้ไปเกิดก่อนต้องใช้เวลากี่วัน
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สามสิบวันนั่นแหละ
สามสิบวัน
ต้อง
เรื่องสรรพสัตว์เท่าไหร่
สรรพสัตว์ใช่ไหมท่าน อีกสามสิบวันนั่นแหละหนอ
พร้อมเลยค่ะ แต่ว่าหลังจาก ไปทำเอกสารกลับมาก่อนนะคะหลวงพ่อประมาณห้าวัน
อ่าเธอจะพร้อมเมื่อไหร่เลยที่จะมาร่วมเนี่ยที่จะมาทำเนี่ย
พร้อมก็ไปปลายเดือนนี้ค่ะ
ไปปลายเดือนนี้อะค่ะ
อ่าปลายเมษานี่จะจัดให้ทั้งคนและสรรพสัตว์เลย
อ๋อสองรอบสองรอบดีกว่า
ตกลงตามนี้
สองสองรอบค่ะหลวงพ่อ
หลวงพ่อคะแบ่งค่ะแบ่งเป็นสองรอบค่ะ
แบ่งสองรอบ เด็กก่อนแล้วก็สรรพสัตว์
จะทำให้เด็กก่อนสามสิบวันแล้วเว้นไปกี่วัน
ก็ เป็นเดือนนะคะ ก็น่าจะ
เว้นไปเดือนหนึ่งค่ะ
เดือนกว่า
เดือนเว้นเดือน
เดือนกว่า เดือนกว่าค่ะ
เดือนกว่าค่ะหลวงพ่อ
เพราะรับงานเขาไว้
ทำไปสามสิบวันจบแล้วเว้นไปสี่สิบวันหรือสี่สิบห้าวัน
ประมาณนั้นนะคะสี่สิบห้าวัน
เว้นไปสี่สิบวันถึงสี่สิบห้าวันแล้วมันจะมาจัดให้สรรพสัตว์อีกทีหนึ่ง ได้หรือเปล่าท่านเทวดา
ทำให้เด็กใช่ไหมท่าน
ทำให้เด็กก่อนเลย
เด็กสองคนนั่นแหละนะ
ใช่แล้วสามสิบวัน
ชายหรือหญิงกันเล่าครา
ไม่ทราบเลยค่ะ เพราะว่า
ไม่ทราบเลยแค่มีส่วนฟังเท่านั้นเองไม่รู้
ยังไม่ เขาเพิ่ง
รายละเอียดใช่ไหม
เพิ่งเริ่มท้องอ่ะ
ค่ะหลวงตา
อ้าว เธอ ชายหรือหญิงจ๊ะ
เป็นผู้หญิงค่ะ
กี่คน
สองคนค่ะ
สองหญิงเลย
ค่ะ
ติดตามอยู่หรือเปล่า
ติดตามค่ะ
ติดตามอยู่ ทำทุกอย่างหรือเปล่า
ทำทุกอย่างค่ะ
ทำทุกอย่างเลยปัญหาที่เขาว่ามานั้นเกี่ยวกับเธอสองคนทั้งหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วแฟนเธอยังอยู่ดีสบายดีเหรอ
เออก็ไม่ทราบค่ะ เพราะว่าเลิกกับแฟน
อ๋อ
หลายปีแล้วค่ะ แต่
มีส่วนหรือเปล่า
มีค่ะ
เออ ทำให้ทุกอย่าง
ทำที่ได้ค่ะ
พังพินาศ
ค่ะ
ตามเป้าหมาย
ค่ะ
ตามนี้อ่า เขาก็ไม่รู้เลยใช่ไหม แฟนเราก็ไม่รู้เลยใช่ไหมเรื่องนี้มันเป็น ยังไง
เป็นกรรมก็ไม่ไม่ทราบเรื่องกรรมเพราะว่า
ไม่ติดตามกันแล้วไม่ติดต่อกันแล้ว
ก็ก็ก็ โยมมาอยู่วัดที่ที่ชัยภูมิ แล้วแฟนก็อยู่ทางบ้านทางสมุทรสาครค่ะ แต่ก็นานๆก็มาครั้งก็เจอแต่ว่าก็คือ
เราไม่คุยกัน
ค่ะไม่ได้คุยกันค่ะ
อ่าก็แสดงว่าไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัวใช่ไหมตอนต้น
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นไปตามแผนละ ตอนนี้เขาเพียงแค่ไปอยู่ในเหตุการณ์ก็ควรจะเบาบางลงหน่อย
ไม่มีเบาค่ะ
เพราะอะไรจ๊ะ
โกค่ะ
รับฟังก็ถือว่ารับรู้
ค่ะ
แล้วก็ร่วมทำด้วย
ค่ะ
ตามนี้แล้วไปส่งถึงเด็กด้วย
ค่ะ
อ่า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  ชื่อเลยเขาจ่ายแล้วเขาพร้อมที่จะ แก้ไขชดใช้แล้ว ชื่อชื่ออะไรจ๊ะ
ค่ะ ชื่อหญิงก้อยกับหญิงติ๊กค่ะ
หญิงอะไรนะ
หญิงหญิงก้อยเหรอคะ
กิ่งก้อย
ไม่ใช่หลวงตาชื่อหญิงก้อยกับหญิงติ๊กค่ะ
หญิงนิด
หญิงติ๊กหญิงก้อย
หญิงก้อยกับหญิงติ๊กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อหญิง
อ๋อคุณหญิง
หญิงหญิง
ก้อยกับหญิงติ๊กค่ะ
น้องหญิงน้องหญิงก้อย
ค่ะ
น้องหญิงติ๊ก
ค่ะ
อ่า สองคนกินอะไรกินอะไรจ๊ะ
ก้อยหญิงติ๊ก
กินค่ะหลวงตา
ว่าไปเลย
กินข้าวผัดกุ้งค่ะ
หญิง อ่าจดไป
ข้าวผัดทะเลก็ได้ค่ะหลวงตา
อ่าอ่าอ่าว่าไป
ข้าวผัดกะเพราไม่ใส่พริกค่ะ
เออว่าไป
หมูสะเต๊ะก็ได้ค่ะ
อ่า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 
หมูทอดหมูปิ้งก็ได้ค่ะ
น้ำ อ่าน้ำหนมเซเว่นตามนี้นะ
ค่ะ
เสื้อผ้าเลย
เสื้อผ้าชุดไทยค่ะ
ชายเหรอ
ชุดไทยค่ะ
ผู้ไทยอ๋อ อ่าได้เลย
เอาสร้อยมุกด้วยค่ะ
แล้วก็สร้อยมุกด้วยค่ะ
อ๋อสร้อยมุกต้อง
กำไลข้อมือด้วยค่ะ
กำไลข้อมือด้วยค่ะ
อ๋อคือเป็น ครบชุดหญิงไทย
ค่ะ
ตามนี้ ปล่อยสัตว์
ไปค่ะหลวงตา
เอาอะไร
เอาเต่าได้ไหมคะ
ได้กี่ตัว
เต่าสี่ตัวค่ะ
เต่าสี่ตัวค่ะ
หอยขมสี่โลค่ะพอแล้วค่ะ
หอยขมสี่โลค่ะหอยขมสี่โลค่ะ
ขมสี่เต่าสี่อ้าวสังฆทานหนึ่งชุดพอไหม
ไม่พอค่ะ
สองชุดได้เปล่า
ได้ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
<laughs> พร้อมเมื่อไหร่
พร้อมเลยค่ะ
เดี๋ยวถามเขาก่อน
พร้อมเลยค่ะปล่อยปล่อยทำทำได้เลยใช่ไหมคะตอนเนี้ยคือของที่จะทำเนี่ยค่ะ
ไม่เธอจะบวชให้เขาเลยใช่ไหม
อ๋อยังค่ะหลังจากวันที่ยี่สิบไปแล้วไปทำธุระกลับมาแล้วมาทำที่ว่าเออปลายปลายเดือนเมษาค่ะลุง
เริ่มเริ่มเริ่มปลายเมษา
ใช่ค่ะ
อ่าเริ่มปลายเดือนนี้จัดให้เลยตามนี้
ค่ะ
สองหญิงเตรียมตัวแล้วก็ลดกำลังออกไปก่อนน้องเขาไม่เกี่ยวข้อง น้องเขาซึมเศร้าเขาเป็นเองหรือว่าไง หรือว่าไปเสริมไปไปกดไปทับไปโดนจิตโดนใจ
เข้าไปเลี้ยงด้วยพวกหนูสนับสนุนด้วยค่ะ
เป็นเองด้วย
ค่ะ
อ่าเขาคงซึมเศร้าแหละครอบครัวมันไม่ค่อยราบรื่นใช่ไหม
ค่ะ หนูตอบแทนได้ค่ะ
อ่ะ เด็กอ่ะมันอย่าคิดว่ามันไม่คิดนะมันคิดนะ มันคงซึมเศร้าไปใช่ไหม
ค่ะ
อ่าอ่าอ่าก็อย่าไปเสริมเขาแล้วกันปล่อยเป็นธรรมชาติของเด็ก
ถ้าพวกหนูไปเกิดได้พวกหนูก็ไม่เสริมหรอกหลวงตา
อ่าเขาเขาตั้งใจมาแก้แล้วตามนี้บ๊ายบาย
ค่ะ ไปแล้วนะคะ
ไปแล้ว
เขาจะเบี้ยวไหมคะ
โหสิกรรมค่ะไม่เบี้ยวแน่นอนค่ะมีสัจจะค่ะ
อะไรนะ ไม่เบี้ยว หญิง หญิงเลยวะ
หญิงติ๊ก
หญิงหญิงหญิงก้อยหญิงติ๊ก
ก้อยหญิงติ๊ก
เข้มแข็งดีมาก
ค่ะ
ก็ขอคงจ่ายตามนี้
อดทนอดกลั้นนะคะ
อดกลั้นไว้ก่อนเหรอ
ค่ะ
ไม่งั้นระเบิด
ค่ะ
สาธุอ่าขอให้มีความอดกลั้นอดทนสูงสุดชนะทุกอย่างไปได้
ค่ะ
บ๊ายบาย
ลาหลวงตาค่ะ
ใช้